สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ได้โอกาสมาทำมาหากินจักหน่อย มื้อนี้ก็สิมาปักเบ็ดคันนะครับ หลังจากที่อาทิตย์หว่างหนึ่งมาตกปลาตกชิงหลิว บ่ได้จักโต ก็นี่แหละครับ สาเจ้าของอยู่ข้างหลังเนี่ยครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามื้อนี้สิหมานบ่เด้อพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะครับ เหยื่อที่นำมาใส่เบ็ดคันก็คือจิ้งหรีดครับพี่น้อง จิ้งหรีดนะครับ เหยื่อสำหรับมื้อนี้นะครับ กับเบ็ดนะครับ ประมาณ 30 คันนะครับ กะสิหมานบ่หมานกะมาลุ้นกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวกะสิอัดคลิปมาให้เบิ่งเนาะ นี่แหละครับ บรรยากาศนะครับ 30 หลัง เป็นตาคือบ่พี่น้อง 30 หลังใส่อ้อมสาเจ้าของขึ้นไปนำนี่แหละครับ เนี่ยครับ มืดๆ บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ เบิ่งเนี่ยครับ ค่ำๆ มื้อนี้ค่ำ ซัวใส่แล้วก็สิมืดจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ มาเอาใจซอยข่อยเด้อว่าข่อยสิกินแห้วอีกบ่นะครับ ปกติเหยื่อหมานนี่บ่น่าพลาดนะ แม่นเนาะพี่น้อง อ่ะครับ ได้เวลาแล้ว เดี๋ยวมันสิค่ำเนาะ <laughs> โดนๆ ยังสิได้อัพคลิปวิดีโอลงคลิปยาวนำเพิ่นนะครับ กะชีวิตชนบท มาลุ้นกันครับพี่น้องเนาะ หมานบ่หมาน เดี๋ยวสิพาถ่ายทอดให้เบิ่งครับผม แล้วพบกันเด้อพี่น้อง มื้อแลงนะครับ ใส่แล้วนะครับ สิพามายาม สวัสดีครับ